วัสดีครับนายพลคนทำสวน ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้นายพลคนทำสวน และครอบครัวนะครับได้มาเปิดประสบการณ์ร้านใหม่อีกร้านหนึ่งที่เปิดเมื่อวานนี้เอง ยี่สิบแปด สิงหาคม ร้านบุรามาลีเปิดที่ห้างสยามพารากอน บุรามาลีเป็น อาหารไทยในโรงน้ำชาที่ ทำอาหารไทยแบบดั้งเดิม ด้วยความปราณีตเข้มข้น รสชาติจัดจ้านมาผสมผสานกับชาทั้งชาร้อนชาเย็น ชาในรูปแบบต่างๆ บุรามาลีเริ่มเปิดกิจการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือเมื่อวานนี้เองนะครับ เป็นการขายอาหารไทยกับชาในรูปแบบต่างๆ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของ คุณปลาเจ้าของทองสมิทหรือคุณปลาไอเบอรี่ เป็นการตกแต่ง ร้านที่ สวยงามอีกรูปแบบหนึ่ง นี่นะครับ ลองมานั่งรอคิว ยาวกันเลยนะครับ เป็นรูปแบบของอาหารไทย กับการขายชาในรูปแบบต่างๆ Afternoon Tea ก็จะอยู่ใน ร้านขายอาหารไทยแห่งนี้นะครับ บุราแปลว่าเมือง มาลีแปลว่าดอกไม้ รวมกันก็คือเป็นเมืองดอกไม้นั่นเองนะครับ นี้สิครับมารอนานหรือยังครับ
ใกล้ถึงคิวแล้วค่ะ
ได้คิวที่เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดโอ้โห
ตอนนี้คิวสี่สิบแปดแล้ว
มีความอดทนสูงมากนะครับ
จะเห็นว่า ปิดรับคิวแล้วนะคะ
ปิดรับคิวแล้วนะครับ ถ้าถ้าจองถ้าจองล่วงหน้าล่ะ นี่เป็น walk in ใช่ไหม walk in แต่ถ้าจองล่วงหน้าก็เต็มไปหลายวันเลย
ถึงสิ้นเดือนแล้ว
ถึงสิ้นเดือนแล้วนะครับ เราไปชิมกัน เราไปชิมกัน สองเราก็เลือกเมนู High Tea Set นะครับ ซึ่งเป็นเซตของชา ชาที่เราเลือกก็เป็น โลตัสเดอร์มาลีก็คือ ชาดอกบัวหลวง รามาลีที่สยามพารากอนเป็นสาขาแรก เปิดเมื่อวานก็คือวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในวันที่ สี่ กันยายน เดือนหน้านะครับ ก็จะเปิดสาขาสองที่ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค สำหรับเมนูอาหารนั้นก็จะเป็น ชาในรูปแบบต่างๆ ครับ แล้วเป็นเซต High Tea Set ก็มี มีของว่าง อาหารต่างๆ ทั้งอาหารจานเดียวและกับข้าว ตามไปด้วยของหวานไอศครีมโลตัสเดอร์มาลี ก็เป็นชาไทยกลิ่นบัวหลวงนะครับ เป็นชาภายในประเทศนี้ โลตัสเดอมารีที่BURAMARIE โลตัสเดอมารี ชาไทยที่รสชาติดีนะครับ นี่คือบรรยากาศ ในBURAMARIE ที่สยามพารากอนนะครับไอทีเซตของเขาอลังการมาก บอกว่าหลนกระทงทองนี้อร่อยมาก รสชาติเข้มข้นจัดจ้าน อร่อยอร่อยมากๆโดยกุ้งสามเกลอพันหมี่ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เป็นคำแบบนี้เลยครับ เขาบอกว่าของเขาอร่อยมาก เป็นการปราณีตพิถีพิถัน ด้วยรสชาติที่เข้มข้นจัดจ้านถึงใจอร่อยกรานิต้าส้มฉุน หน้าตาเขาดี
อร่อยด้วย
เนี่ยลองชิมลองชิมลองชิมเพื่อสร้างความสดชื่นรสชาติอร่อยมีปลาแห้ง โรยหน้าทำให้กลิ่นหอม สดชื่นอร่อยมากครับอร่อยครับ กรานิต้าส้มฉุน อืม เขาบอกว่าอร่อยสดชื่นเป็นข้าวเกรียบปากหม้อคือส่วนนี้ แล้วก็อัญชันสาคูไส้หมูเรามาทานอัญชันสาคูไส้หมูก่อนนะครับ ตามด้วยข้าวเกรียบปากหม้อ มีทั้งพริก มีทั้งผักชี จัดกันไปแบบนี้ครับ เขาบอกว่าอร่อยทุกคำเด็ดเด็ดมากไปเป็นเมี่ยงกระทงทอง ดูหน้าตาเขาสิครับ โอ้ จัดไปจัดไป ต่อด้วยหมูสะเต๊ะนะฮะ โอ้โห เป็นเนื้อหมู ที่เป็นชิ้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 น พอดีคำแล้วน้ำสะเต๊ะดูสิครับจิ้มน้ำสะเต๊ะเยอะๆแบบนี้ครับ ผมบอกว่าอร่อยเด็ดทุกคำ หมูสะเต๊ะต้องที่นี่เลยนะครับทั้งตัวหมูจะมีความนุ่มและเนื้อสะเต๊ะจะมีความเข้มข้น ขอใช้คำว่าอร่อยมากไปเป็นขนมถ้วยนะครับ นี่คนละหนึ่งฝาครับนี่คำโตๆแบบนี้เลยนะครับนี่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  อืม พูดได้คำเดียวว่าเด็ดไปเป็นขนมทองพับนะครับ โบราณสุดๆทานพร้อมกับใบเตยอร่อยมาก นี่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  โอ้ โอ้โหไปเป็นขนมโสมนัส นี่ลองชิมมาดูนะครับมีโสมนัสครับ มนัสเนี่ยดูแลธรรมดา แต่พอทานกับคู่กับชาเนี่ยอร่อยมาก ร้านก็นำชามาให้เลือกมีหลายอย่างมาก ทั้ง กลิ่น ดอกไม้และผลไม้ บริการดีมากต่อไปเป็นขนมกล้วยนะครับ แต่ดูสิครับ เขาเห็นเป็นตัวกล้วยเนี่ย ชัดมาก ดูสิครับดูสิครับไม่ใช่มีแต่แป้งนะ โอ้โห เป็นแบบโบราณโบราณแบบคุณภาพแบบพรีเมียม ชิมกันดูนะครับมันได้แบบคุณภาพ ด้วยความหวานของกล้วยด้านในเนี่ย โอ้โหดูสิครับอร่อยมาก นี่นี่นี่ แนะนำแนะนำขนมกล้วยที่นี่อร่อยจริงๆครับ ตามต่อด้วยข้าวเหนียวทุเรียน ดูสิครับทุเรียนเขาให้แบบ ภูใหญ่ๆเลยเห็นไหมครับเนี่ย โอ้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ นี่ นี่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  นี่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 เป็นคำๆแบบนี้เลยนะครับนี่ จัดไปเต็มๆแบบนี้ครับอร่อยมากอร่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ร้านนี้เมนูเด็ดห้ามพลาดเด็ดขาดนายพลคนทำสวนการันตี
Listen to the birds, delight in the sun. Hold on for just a minute and enjoy your life. Listen to the birds, delight in the sun. Hold on for just a minute and enjoy your life. La ba da ba da da dee da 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 dee do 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 ba dee dee da la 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 da dee dee do ba da dee do do da ba dee da.